สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้เนาะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อ topic เนาะอ่า แอบคิดถึงเขาอยู่ใช่ไหมคะ แล้วทำไมไม่ไปง้อเขาเนาะ ถ้าเกิดมีการทะเลาะมีปากเสียงอยู่นะคะ อย่าให้ทุกอย่างมันสายเกินไปเนาะ ถ้าเริ่มต้นด้วยตัวเราเอง ถ้าเราเป็นคนที่งอนนะคะ หึงหวงเก่งที่หมอบอก หรือว่าเป็นคนคิดเก่งค่ะ อ่า โคนันลักษณะประมาณนี้อยากรู้ความเคลื่อนไหวเขานู่นนี่นั่นนะคะ ถ้าเกิดทะเลาะไม่พอใจกันอยู่กับแฟนในตอนนี้อธิษฐานชื่อนามสกุลใบหน้าแฟนนะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ไปง้อเขาเนาะที่หมอบอกนะคะอ่ะอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ มาดูซิความรู้สึกเรากับเขาตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าอารมณ์ยังง้อกันอยู่นะคะ ยังงอนยังง้อกันได้อยู่เนาะที่หมอบอกค่ะ รับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นดวงของคุณเลยนะคะ ใครที่มีคนรักคู่ครองอยู่ตอนนี้ อารมณ์ความโกรธความไม่เข้าใจกันนะคะ งอนกันอยู่ทะเลาะหรือโกรธกันอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ในไพ่ขึ้นมาอันเด็ดเลยอันดับแรกชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ที่หมอเห็นเนาะ แล้วคุณก็ทำงานตัวเขาก็ทำงาน แทบจะไม่มีเวลาให้กันเลยในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนเนี่ย บางคนบางกรณีค่ะ ออยู่กับมุมมองตัวเองค่ะ คิดเยอะความกังวล ความวิตกกังวลไม่แน่ใจค่ะ เหมือนเราคิดอยู่ฝ่ายเดียวว่าเราให้เราทุ่มเทความรู้สึกให้เขาฝ่ายเดียว เขาไม่มีพลังงานไม่มีกำลังใจให้เราเลย บางคนนะคะ ติดเพื่อนเที่ยวค่ะ กินเหล้าดื่มเหล้าสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัด หรือบางกรณีมีความกลัวว่าเพื่อนจะพาผู้หญิงใหม่มาให้เขาหรือว่า เพื่อนจะพาผู้ชายใหม่มาให้กันก็ได้ไพ่มันอาจจะสลับกันได้นะ สิ่งที่หมอบอกแต่อันดับแรกเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา คุณจะเป็นคุณจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะมีความกังวลในตัวเองสูงแล้วในไพ่ขึ้นมาแฟนคุณเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะถ้าเกิดอายุอายุน้อยหน้าเด็กแต่ความคิดเป็นผู้ใหญ่ในไพ่ขึ้นมาถ้าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเลยนะช่วงเนี้ยเขากำลังทำงานมีมีมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาหรือต้องเรียนรู้ตัวเขาเองเยอะในไพ่ใบนี้นะคะคุณไม่ค่อยไว้ใจเนาะในไพ่ขึ้นมาบางคนมีครอบครัวมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วก็ยังมีความไม่ไว้ใจมีความหวาดระแวงสามีถ้าเกิดว่าบินไปมาลักษณะยังไม่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงนี้นะคะเพราะว่ามีเหตุจำเป็นในเรื่องการงานเนี่ยคุณจะรู้สึกเครียดมีความกังวลเยอะแล้วจ้องจับผิดเขาเยอะในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดนะคะความหวาดระแวงความไม่แน่ใจในสิ่งที่เราให้ไปเราทุ่มเทเขาอ่ะเขาให้เรากลับมาไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมลักษณะประมาณเนี้ยความรักนะสิ่งที่หมอนิ่มจะสอนหรือเตือนนะคะ ให้เวลาให้โอกาสอยู่ได้ด้วยตัวเราเองด้วยเช่นกันต่อให้เรามีคู่มีสามีเป็นภรรยากันก็ตามนะคะต้องให้เวลาซึ่งกันและกันเรายังไม่ชอบคนที่มาจี้เราเลยที่หมอบอกเราเราก็ไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบเช่นกันให้คิดในใจว่าใจเขาใจเรานะคะกลับไปง้อนะโอกาสยังมีอยู่นะคะถ้างอนไม่เข้าใจกันนะคะมันจะปรับปรุงแก้ไขได้นะขอหมอเปิดเพิ่มหน่อยค่ะเนี่ยลังเลทั้งคู่ บางคนบางโอกาสเนี่ยอยากจะเลิกกันด้วยซ้ำนะคะ ไม่แน่ใจนะไปจี้หาคำถามหาคำตอบเขาอะคำตอบที่ได้มันก็เป็นคำตอบเดิมๆค่ะเขาทำงานไม่มีเวลาแต่คุณนะคิดไปหลายอย่างร้อยแปดพันประการในไพ่ใบนี้มีความเครียดความกังวลที่หมอบอกไปง้อเขาซะนะคะเขารอการง้อเราอยู่ หรือตัวเราเราเรารอให้เขาง้ออยู่ลักษณะประมาณนี้บางครั้งคำพูดว่าขอโทษก่อนมันไม่ได้เสียเปรียบนะที่หมอบอกค่ะกลับมาแล้วชีวิตจะมีความสุขกันเหมือนเดิมนะคะให้โอกาสแค่อยู่ด้วยกันแค่ไม่ได้อยู่ด้วยกันไกลกันเนี่ยหมอว่าก็ทรมานแล้วค่ะและยังยิ่งมาทะเลาะกันตัดตัดสินใจไม่พูดไม่คุยกันบางคนบางกรณีบล็อกกันเงี้ยไม่ดีอะที่หมอบอกค่ะไปเริ่มต้นใหม่ได้นะคะกลับไปง้อไปขอโทษขอโอกาสเขาซะทุกอย่างมันจะได้เป็นไปตามที่หมอพูดแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้ประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้บางทีเราเริ่มต้นกว่าจะคุยกว่าจะได้เจอกันเนี่ยเวลาก็ไม่ตรงกันก็พอแล้วและยังจะมามีเรื่องละหองละแหงที่ไม่พอใจจะโกรธงอนกันไปเพื่ออะไรคะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเนาะถ้าเกิดเราไม่ได้ผิดจนเขาไม่ได้ผิดจนให้อภัยไม่ได้กลับมาง้อกันนะคะให้โอกาสซึ่งกันและกันปรับความเข้าใจได้ในไพ่ใบนี้ยอมกันบ้างอย่าอีโก้กันมากอีโก้กันไปก็ไม่ได้อะไรในไพ่ใบนี้นะคะบางทีการเที่ยวการสังสรรค์การปาร์ตี้มันก็ต้องมีบ้างตัวเราเราก็มีตัวเขาเขาก็มีแต่ถ้าเกิดเรามีลูกเต้าเราก็ต้องดูแลลูกเต้าครอบครัวเราให้ดีที่หมอเห็นนะคะลดความเครียดความกังวลลงนิดนึงนะถ้ามีโอกาสไปง้อกันค่ะก่อนที่มันจะสายเกินไปแล้วถ้าเกิดมันแก้อะไรไม่ได้เราจะมานั่งร้องไห้เสียใจไม่ได้นะตัวเขาก็เหมือนกันจะมานั่งนั่งร้องไห้เสียใจไม่ได้ค่ะมีโอกาส ให้นึกถึงวันแรกที่รู้จักกันให้นึกถึงวันแรกกว่าจะได้คบกันให้นึกถึงวันแรกกว่าจะผ่านอุปสรรคมาด้วยกันนะคะยิ่งเป็นรักทางไกลเนี่ยต้องใจแข็งและเด็ดเดี่ยวให้มากต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆค่ะ move on ก็ต้อง move ไปด้วยกันค่ะไม่ใช่ move แค่เราคนเดียวแล้วเขาไม่ move กับเราไม่ใช่บางครั้งอย่างงอนอย่าเอาแต่ใจอย่าเจ้าแง่แสนงอนอย่าเที่ยวเก่งจนเกินไปจนเขากังวลหรือเขาเป็นห่วงเรานะคะการติดเพื่อนฝูงอ่ะมันเที่ยวได้มีเพื่อนฝูงได้แต่เราต้องรู้กาลเทศะรู้เวลาด้วยไม่ใช่เขาโทรมาติดต่อไม่ได้คุยไม่ได้ความเป็นห่วงของอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นเยอะเช่นกันที่หมอบอกเหมือนเราห่วงเขาก็จะเป็นเยอะเช่นกันมีอะไรพูดบอกติดตามกันบอกการสื่อสารกันให้แน่ใจว่าจะไปนู่นไปนี่กลับชั่วโมงไหนเวลาไหนนะคะเอาตรงนี้เป็นบรรทัดฐานในชีวิตคู่แล้วคุณจะได้ไม่เหนื่อยกับความรักในครั้งนี้เนาะอ่ะหมอนิ่มบอกอย่ารอให้มันสายเกินไปนะคะอ่ะอนุโมทนาบุญด้วยขอให้สำเร็จสมปรารถนาขอให้ง้อได้สำเร็จขอให้เขาง้อคุณได้สำเร็จเช่นกันนะคะคนที่เริ่มมีปัญหากันให้ปรับปรุงแก้ไขตัวเองก่อนแล้วก็ให้เกียรติตัวเองโฟกัสตัวเองรักตัวเองให้มากๆแล้วก็อย่างงอนจนเป็นเหตุมากเกินไปจนอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่อยากง้อแล้วก็ได้เนาะอย่าให้มันสายเกินไปอย่างที่หมอบอกนะคะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะขอให้สำเร็จสมปรารถนาเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาอะไรที่ปรับปรุงแก้ไขได้เริ่มจากตัวเราก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ